นายสุรชัยดูแลต่อ ก็คือคดีหลักนะพี่เนาะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านเข้าใจตามนี้แบบสั้นๆแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะคือไม่อยากให้ทุกท่านไปตีข่าวแบบดราม่าเกินไป นะครับเอาแค่เอาง่ายๆว่า วันนี้โอเคละรายละเอียดเยอะๆไม่พูดพูดสั้นๆคือรอลงอาญา เสียค่าปรับแล้วกลับบ้าน นะครับเดี๋ยวไปรอรับลุง
เราละครับท่านทนาย
รายละเอียดเยอะเดี๋ยวไปไปดูทีหลังว่ามันมีชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกาต่อ นะครับเนาะโอเค
อืม
พี่อะไรหน่อยไหมฮะ
อืมครับขออนุญาตถอดมา
อะไรหน่อยไหมครับพี่
ก็ ท่านทนายสมเกียรติเป็นเจ้าของสำนวนดูแลคดีเรื่องนี้มาตลอด ท่านทนายสมเกียรติก็ ต่อสู้ ในมุมของว่าไม่มีเจตนา ก็คือจำเลยไม่มีเถนยจิตเป็นโจร การจะเป็นอาชญากรได้จะต้องมีใจคด นี่ท่านทนายสมเกียรติก็นำข้อจริงอะไรเข้าสำนวน เพื่อให้กระจ่างแต่ว่าชั้นนี้ก็เป็นแค่เพียงชั้นต้น
อืม
โดยสรุปก็คือว่า ลุงพลหรือจำเลยเนี่ยมีความผิดก็จริงแต่ว่าให้กลับตนเป็นคนดีรอลงอาญาสองปีนะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นชั้นต้นในลำดับต่อไปสำนักงานทำรังสีก็จะรับไม้ต่อ
อืม
เพื่อต่อสู้ ในชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกาเท่าที่จะมีต่อไป ก็ ถือว่าเป็นยกแรกยกสองธรรมรังสีต้องรับภาระต่อไป
ครับ
ส่วนท่านนายสมเกียรติไม่ได้ไปไหนก็มอบหน้าที่ให้ธรรมรังสีดูแลแต่ท่านก็ยังเป็นที่ปรึกษา สำนวนอยู่ตลอดไป คือเราทั้งคู่ เอาเอาเอาความเป็นธรรมเป็นที่ตั้ง ไม่มีการแตกสามัคคีมีแต่จะร่วมมือกันทำงาน เพื่อให้ความจริงปรากฏเพื่อให้ ลูกความได้รับความเป็นธรรมนะครับ สำหรับ คดีใหญ่ต่อไปก็เราก็คง สู้ไปแนวทางตามที่เราเคยแถลงไปแล้วครับก็หวังว่า ผู้ สนใจหรือผู้ที่ให้กำลังใจอยู่ วันนี้ลุงพลก็ ไม่ได้อยู่จองจำแล้วก็เดี๋ยวต้องเสียค่าปรับแล้วก็กลับบ้านได้ครับ
โอเค
ขอบคุณทุกท่านครับ
นะครับโอเคนะฮะสั้นๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
นะคะก็
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ชี้แจงสั้นๆนะคะ
อ่านะครับ
ขอบคุณนะคะ
แถลงการสั้นๆนะคะเดี๋ยวลุงก็เสียค่าปรับแล้วเราก็จะกลับบ้านนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
เนี่ยนะคะก็ อ่าแถลงการณ์ก็จบลงแล้วนะคะ เนี่ยนะคะก็อ่ะ
นี่นะคะทุกคน
เนี่ยนะคะก็ลุงก็ อ่าเสียค่าปรับนะคะแล้วก็จะกลับบ้านกันนะคะ นี่นี่นะคะ
เป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็วันนี้นะคะลุงก็จะเสียค่าปรับนะคะรอลงอาญาค่ะ
รอลงอาญากี่ปีครับ สองปีใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะรอลงอาญาสองปีนะคะนี่ก็ลุงได้กลับบ้านเราก็ดีใจแล้วนะคะ
จบแล้วนะ ถือถือว่าตัดสินแล้วเนาะ
เอฟ ซี ลุงได้กลับบ้านแล้วนะคะเราดีใจนะคะ
ไร้กังวลแล้วนะคะสมความ
นี่นะ
มุ่งมา่ปรารถนาป้าคำใสเลยนะคะ วันนี้เนาะ อ่าโอ้ยสบายใจนะคะ
นี่นะคะก็
กลับบ้านแบบปลอดภัยเดินสง่าผ่าเผย มาเลยนะคะ
โอ้ ครับ
โอ้ยกินกระเป๋าชูลุงเนาะ
จะได้รับข่าวดีกันไปแล้ว
ข่าวดีข่าวดี
โอ้ขอโทษแม่
นะครับ ก็น่าจะจบแล้วสำหรับคดี
นี่นะคะก็ อ่ะค่ะวันนี้ก็ได้รับข่าวดีแล้วนะคะเอฟ
คดีคดีตัดไม้เนาะ
ซี ค่ะนี่นะคะก็
เอ่
พี่น้องยูทูบเบอร์นะคะก็ดีใจนะคะ
อ ดีใจมากเลยเนาะ
ดีใจนะคะเนาะอ่าดีใจมากไหมคะแม่
ดีใจดีใจดีใจค่ะ
ดีใจเนาะ
ก็รับคิดอยู่แล้วแต่เช้านี้ว่า
ก็สรุป
ไปนี้ ก็จะได้รับแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นนะคะยูทูบเบอร์ด้วยแล้วก็ลุงพลป้าแตนเดินทางปลอดภัยทุกคนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้เนาะ
นี่นะคะเราก็
ก็สวัสดีค่ะหกคนนะคะ
ก็มีการรอ
อ่ะ
เครื่องใหม่ตัว
ลงอาญานะครับ
รอลงอาญาสองปีนะคะ
หนังสือเล็กนะคะนี่
การ
อันนั้นไฟ
นี่นะคะ
สรุปข่าวอีกนะครับ
มัน
ก็น่าจะ
ช่วงนี้
น่าจะเสียค่าปรับรอลงอาญานะครับ
เครื่องนี้ เล็กนิดเดียว
คดีนี้ก็น่าจะจบลงแล้ว เราทุกคนก็จะได้เดินทางกลับบ้านนะครับ ถือว่า
นี่นะคะเราก็ได้ทราบแล้วนะคะได้ทราบจากท่านทนายแล้ว
ก็ถือว่าคดีก็จะจบไปนะครับก็ลงอาญาไป
อาญาสองปีนะคะรออาญาสองปีเท่านั้น
นะคะเอฟซี
นะคด
ก็เราไม่เคยจะคิดทำอะไรเนาะ
ี ต่างๆก็ค่อยทยอย
มันก็พ้นอยู่แล้วนะคะ
ทยอยดีขึ้นนะครับ ดีขึ้น